หนูดีมาแล้วจ้า
ใช่แล้ววันนี้ร้านสไลม์ของเราเปิดแล้วนะคะ มีสไลม์เยอะแยะมากมายเลย น้องๆเห็นไหม นี่ สไลม์สีฟ้าสวยมากเลย มี glitter อยู่ข้างในด้วยนะ แล้วก็มี ตัวการ์ตูนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ น้องๆอยากรู้ใช่ไหมว่าข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่ตัวนี้สีชมพู สวยมากเลย นี่มีของข้างในสไลม์ด้วยนะ โอ้โห น่าสนุกจังเลย เอาสีอะไรอีก นี่สีเขียว สีเขียวก็สวยมากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้ confirm เลยนะคะ ว่าต้องสวยทุกอันแน่นอน สีเหลืองดูหรือยังเอ่ย นี่ไง เห็นไหม น้องๆเห็นไหมนี่ เห็นไหม อ๋อ มีทุกอันเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวไหนไม่มีนะ มีทุกอันเลย และที่สำคัญวันนี้สไลม์ของเราพิเศษนะคะ เปิดร้านวันแรก นี่เลยเรามีสไลม์ สควิดเกม ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เปิดร้านวันแรกอ๋อนี่ไง ลูกค้ามาแล้วอ่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ร้านสไลม์เปิดแล้วค่ะ
ตอน
อ่า ตอนนี้ลูกค้าก็เต็มร้านแล้วอ่า
อืม
ลองเล่นได้เลยนะคะ ลองเล่นได้เลยค่ะ
แกะกันเลย
แกะกันเลยค่ะ ว้าว
นี่เพชรนี่ นุ่มนิ่มมากเลย
มีอะไรข้างในนั้นน่ะ เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
นี่
โอ้โห ไหนไหนไหน โอ้โห
ไหนอะมา
อ่า
มันไม่ค่อยยืดนะทุกคน
ไหนมีดาวไหมอ่ะ มีดาวไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ อ๋อ
นี่ไง
โอ้โห ใช่ เหมือนมีดาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นุ่มๆเนาะ
ใช
นุ่มๆเย็นๆ
่
อ่า เหมือนเจลลี่ เหมือนเยลลี่ โอ้โห เก่งมาก โอ้ ออกมาแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ไหนโชว์ซิมีอะไรข้างในสไลม์ครับ
มีมีดเบ็บ
มีเพชร มีดาวเหรอ
มี มีเบ็บ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ยืดยืดยืด
นี่ไงของหนู
ยืดอีก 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 ยืดอีกยืดอีก
ของหนู
ยืดอีก ยืดอีก โอ้ ขาดแล้วต่อไปเป็นสีม่วงนะ โอ
โอ้โห
้
โอ้โหเพื่อนเพื่อนสวยมาก
สวยมากเลยเหรอคะ โอ้โห
ให้เป็นรูปเลย
มีกากเพชรไหม อันนี้มีอะไรข้างในไหมอ๋อมี มีทุกอันเลยนะ มีทุกอันเลย อ๋อ
แต่อันนี้มันจะเย็นๆนะ
มันจะเย็นๆเหรออ๋อ
เย็นแบบอันที่มันเปิดมาแบบช่วงแรกๆมันจะเย็นเจี๊ยบเลยอะ
อ๋อ ถ้าเปิดมาช่วงแรกๆมันจะเย็นสไลม์มันจะเย็นมากเลยใช่ไหม
ลองจับ
เออใช่เย็นมากเลยอ่ะ
หนู
ว้าว นี่ยืดไหมยืดไหม
ช่วงแรกๆมันจะเย็นนะ
ช่วงแรกๆมันจะเย็นเหมือนกัน แต่สีสวยนะใช่ไหม
ใช่สิ
สีส้มสวยมากเลย โอ้โห
โอ้
ว้าว สีเหลือง มีกากเพชรไหมครับคุณเขา
นี่
มีเหรอครับ ไหนยืดได้ไหมครับ
อือหือ
อ่ายืดโชว์เพื่อนๆหน่อย อ๋ออ๋อโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ยาวแค่ไหน ยาวแค่ไหน ยาวแค่ไหน โอ้มือสั่น มือสั่น
เงี้ยว เออเออเอออันนี้สีปวดหนูนะ ปวดหนูคือดีเลยปวดหนู มันเขาเก่ง ไง สีปวดเลย
อ่าพี่ดี ตอนนี้เราเล่นสไลม์ไปเยอะแล้วใช่ไหม เราลองสไลม์สควิดเกมดีไหม ว่ามันจะเป็นยังไงดีไหม
ดี
ว่ามันจะเหมือนสไลม์ที่เราเล่นมาเมื่อกี้หรือเปล่า
ดี
ท่าแน่นี่
เย้ เฮ้นะ
สไลม์สควิดเกม สไลม์ผู้คุมนั่นเอง หน้ากากสามเหลี่ยมด้วยนะ ดูสิมาแนวอ่ะลองเปิดดูซิพี่ดีลองเปิดดูซิ อ่า อ๋อสีเหมือนกันเลยเนาะ สีเหมือนกันเลย
อันนี้เหมือนจะมีความยืดมากกว่า
เหรอ มีความยืดมากกว่า อือหือ
คือออกมาก็เย็นเหมือนกันเลยอะ
ออกมาก็เย็น ต้องนวดก่อนใช่ไหมคะ
โอ้ของหนูนะ ใช่
อ๋อ ต้องนวด
หนูคนมาดูที่หนูทำอุ้ย
นี่เม็ดโฟมโอ้โห
ไม่ใช่แบบบอลไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวให้พี่ดีนวดเข้าไปด้วยกันเลยดีไหม ลองลองดูอ่ะ
นี่
ดูซิจะติดมากี่อัน
รู้สึกเหมือน
ตาไหม
โอ้ย เหมือน
เหมือนนุ่มๆ อันนี้คือเม็ดโฟม เราต้องนวดให้เข้ากันก่อน
เราต้องนวดให้มันเข้าไปลึกๆอะ นวดให้มันเข้า
อ่ะน้องนายก็จุ่มหมอ โอ้ ไหนคุณเขาคุณเขา
มันเคี้ยว ใส่ทุกอันใส่ทุกอัน ใส่ทุกอันใส่ทุกอัน อุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้มามี
อะไรคะอะไรไหนไหนไหนเฮ้ยไหนไหนวางดูสิเฮ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห หน้ากากสควิดเกม นี่ ผู้คุมผู้คุม หน้ากากสามเหลี่ยมมาเลยโอ้เขามีให้ในนี้ด้วยเหรอเท่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยมามีหนูเจออะไรอีกแล้วก็ไม่รู้
เจออะไรคะไหนไหนเปิดเปิดมาดูสิ อ่า
เฮ้ยหมา
ไหนไหนอ่ะไม่เห็นเลย อ๋อหมา หมามาอยู่ในสลามได้ไงเนี่ยโอ้โหเฮ้ยคุณเขาคุณเขาก็ได้เจอเหรอลูก
เอ๊ะ
ไหนไหนคุณเขาอันไหนอ่ะ
เจ๊
ไหนไหนเฮ้ย
เอ๊ะ หนูก็เจอ
เฮ้ย ไซเรนเฮดมาอยู่ในสลามขุนเขาเหรอโอ้ my god โอ้โหสลามวิเศษแน่เลยเนี่ยมีของอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะไหนของน้องนายก็เจอเหรอ ไหนไหนน้องนายไหนเจออะไร เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะกียู
กียู นี
โอ้กียูกียูไม่มีหัว
่ เจออีกแล้วค่ะ
พี่ดีเจออีกแล้วเหรอไหนคะเจออะไรคะ
นี่พี่โก
เฮ้ยไหนจริงเหรอ เฮ้ย เนซุอุ้ยจริงด้วยเนซุโกะ
ทุกคนมัน
โอ้โห สีชมพูเนซุโกะก็ต้องอยู่กับสีชมพู
มาดูครับ
โอ้ ดูสิเนซุโกะมาอยู่ในสลามอ่ะเต็มไปด้วยสลามเลยอ่ะโอ้โห
มามีมีสีแก้วนะมามีค่ะเจออีกแล้ว
เจออะไรคะทีนี้
ไซเลนเฮด
ไซเลนเฮดหรอไซเลนเฮดหัวอะไรอ่ะ
กระดิ่ง
หัวกระดิ่งเหรอ
ดิ่งดิ่งนั่งดิ่งดิ่งนั่ง
ไหนเขาดูหน่อยสิ โอ้โห
มามีไม่ได้ดีแก้ว
แล้วครับน้าแนวโอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยมามีอะไรใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊าก็เจอเจออะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยคุ้นคุ้น
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจออะไร
ว้าย
แกวะ ตุ๊กแก